เข้าประเด็น
คุณแมวสาวคุณแมวสาว
ค่ะ ว่าไงคะ
ให้คุณเลือก สามข่าวดังต่อไปนี้ <laughs> ข่าวอะไรสมควรหยิบฉวยมาเป็นข่าวเปิดรายการ
ไม่อยากเครียดขอข่าวดีๆได้ไหม
หนึ่งข่าว
<laughs> มีข่าวดีๆไหม
ดีๆ
มีใช่ไหม
ข่าวดีๆ
อ่ะมีข่าวดีๆมีอะไรอีก
ข่าวดีๆ
อืม
มีคนกล้าขัดใจเจ้าสัว
ค่ะ
ข่าวดีๆ
อืม
ระดับเศรษฐีแถวหน้าของเมืองไทยก็มีวันนี้ได้เช่นกัน
อืมคุณคุณนะข่าวนี้อืม
หรือ หรือ เอาข่าวจิ๊กโก๋อกหัก
โอ้เหรอคะอันนี้ก็น่าสนนะแม่อันนี้ก็ดูตื่นเต้นดี
หรือหรือหรือ ผลพวง after shock จากแปดกุมภา
<laughs> โหอันนี้คุยกันยาว
มันทำให้เกิดปรากฏการณ์ในสังคม
ค่ะ
ที่จริงไม่ใช่ของใหม่มันเคยเกิดขึ้นในสังคมแต่กำลังย้อนกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งหลังแปดกุมภา ปรากฏการณ์ดังว่านั่นก็คือเพื่อน ไม่รักเพื่อนเพราะการเมือง
โอ้
การเมืองทำให้ชีวิตบัดซบการเมืองทำให้เพื่อนเริ่มไม่รักเพื่อน
อืม ค่ะ
การเมืองทำให้เพื่อน กล้าลุกขึ้นประณามเพื่อนด้วยถ้อยคำรุนแรงอย่างที่เพื่อนอีกคนคาดไม่ถึง
เคยเห็นกันมากันแล้วนะเอางี้ดีกว่าเริ่มด้วยข่าวดีก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันไปชีวิตมันจะได้สดใสหน่อยเพิ่งต้นสัปดาห์เองวันอังคารเอง
เอาข่าวดีใช่ไหม เอาข่าวดีใช่ไหม เจ้าสัวเศรษฐีระดับแถวหน้าของเมืองไทยก็มีวันนี้ได้เช่นกันใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ นั่นก็คือ
จำได้ใช่ไหมครับก่อนหน้านี้ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือ
ก.ล.ต.
ก.ล.ต.ก็เป็น
ก.ล. ต.
ก็เป็นกลไก ก็ก็เป็นกลไกกำกับเป็นผู้คุ้มกฎในตลาดหุ้นนั่นแหละ
ใช่บริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยแหละ
ก.ล.ต.ก็คือกลไกผู้คุ้มกฎในตลาดหุ้น
อืมเขาเรียกผู้คุมกฎใช่
ต้องมีการคุ้มกฎถ้าไม่คุ้มกฎ
โอ้ยเละเทะ
มันก็บรรลัยสิครับ
ใช่ใช้วิธีการโน้นนี้นั้นไปเยอะต้องคุมกฎให้อยู่ในกฎกติกาของการเล่นหุ้นด้วย
จำได้ใช่ไหมครับว่าก่อนหน้านี้ไม่นานนักกันนะครับ
ค่ะ
ก.ล.ต.มีคำสั่ง
อืม
ปรับคุณหมอปลาเสริฐปราสาททองโอสถ
อืม
ลูกสาวของคุณหมอประเสริฐก็คือคุณหมอปรมาพรปราสาททองโอสถ
ค่ะ
และลูกน้องของ คุณหมอปราเสริฐนั่นก็คือคุณนฤมลใจหนักแน่น
สามคน
ทั้งสามคน สั่ง ปรับเป็นเงินรวมทั้งสิ้นห้าร้อยล้านบาท
ค่ะ
เพราะไปพบว่าเมื่อหลายปีก่อน สมคบกันปั่นหุ้น
อืม
หุ้นที่ปั่นก็คือหุ้นบางกอกแอร์เวย์
อืมสายการบิน
หุ้นบางกอกแอร์เวย์
ใช่บางกอกแอร์เวย์อืม
ก็ได้ไปเยอะ คิดดูสิครับถ้าปรับในระดับห้าร้อยล้านแสดงว่าเมื่อหลายปีก่อนที่ไปทำราคาหุ้นบางกอกแอร์เวย์ได้ไปเท่าไหร่
ต้องมากกว่านั้นหรือเปล่า
ถูกไหมถูกไหมถูกไหม่
ใช
ทุกคนก็คิดว่าหมอเสริฐสู้
อืม
หมอเสริฐไม่ธรรมดา
คงไม่ยอมจ่ายแล้วห้าร้อยล้าน
หมอเสริฐติดหนึ่งในสิบเศรษฐีเมืองไทย
ถูกต้อง
หมอเสริฐเป็นมนุษย์ connection
ค่ะ
หมอเสริฐเยอะไปหมดเนี่ยนะครับด้วยความ
หมายถึงธุรกิจใช่ไหม
ด้วยความเยอะไปหมดเนี่ยนะครับ
อืม
ทุกคนก็ไม่คิดว่าหมอเสริฐจะยอมกลต.
ค่ะ อืม
ต้องสู้จนถึงฎีกา
แน่นอนไม่ควักจ่ายแน่ๆห้าร้อยล้านค่าปรับเนี่ย
ปรากฏว่าเมื่อวานกลต.ออกมาแจกข่าว
ค่ะ
บอกกับสังคมว่า ใหญ่อย่างหมอเสริฐ ก็ยอมเสียค่าปรับตั้งห้าร้อยล้านบาท
ควักห้าร้อยล้าน
เพื่อยุติคดี
ใช่
เรียกว่าเป็นการยอมจ่ายค่าปรับทางแพ่งเพื่อยุติคดีทางอาญา
ทางแพ่ง อืม ก็คือจบใช่ไหม
ถูกต้องไหม
จ่ายเงินแล้วจบไม่ต้องดำเนินคดีอะไรต่อเนื่องถูกต้องค่ะเป็นการยุติทางแพ่ง
ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม ยอมจ่ายค่าปรับทางแพ่งเพื่อยุติคดีอาญา
ถือว่าจบกันไปเจ้ากันไปจ่ายแล้วนะ
จบ
เกือบเกือบห้าร้อยอ่ะ เศษนิดหน่อยอ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า ข้างหลังของหมอเสริฐนี่เวอะหวะเลยนะ จะเป็นแผลเป็นตลอดชีวิตเลยสิ
มันนะ
ถูกไหม
มัน
ต้องบอกว่าใหญ่ระดับคุณหมอปราเสริฐปราสาททองโอสถ
ติดตัวตลอด ก็โดนแบบนี้ด้วย
ก็มีวันนี้เช่นกัน
อืม
ผมถือเป็นข่าวดี
ค่ะ
ข่าวดีตรงที่สามารถ เช็คบิลใหญ่อย่างหมอเสริฐได้
อืม บิ๊กบิ๊ก บิ๊กบิ๊กของเมืองไทย
และข่าวดีและข่าวดีอีกประการหนึ่งก็คือมองอีกมุมหนึ่งนะ
ค่ะ อืม
ใหญ่อย่างหมอเสริฐก็รู้จักยอมรู้จักแพ้
อืม
กับเขาเหมือนกัน
อ่า ดีค่ะ
ไม่เหมือนใครบางคนที่อยู่ไกลๆอยู่ต่างประเทศ ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้
อืม
รบมันตลอดชีวิตแต่ไม่ได้รบด้วยตัวเองนะใช้ชาวบ้านไปรบแทนทั้งนั้นแหละ
ก็ เออ เออ
อ่ะวกการเมืองอีกแล้ว
อ่ะอันนี้ก็ถือว่าจบแล้วกันจบกันด้วยดี
ข่าวดีไหมข่าวดีไหม
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีจบด้วยดี
ข่าวดีนะ
เป็นแบบอย่างและตัวแบบด้วยนะคะ
ข่าวดีนะ ข่าวดีนะข่าวดีนะ
ถูกต้องค่ะ